เมื่อไม่นานมานี้นะครับก็จะมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับงูนะฮะก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างดังในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่น่าเศร้าด้วยก็คือมีชายคนหนึ่งนะครับเข้าไปตัดหญ้าบริเวณสวนผลไม้ของตัวเองนะครับแล้วก็ถูกงูกะปะกัดเสียชีวิตครับ จากเนื้อหาข่าวนะครับก็มีการแจ้งว่าพบผู้เสียชีวิตจำนวน1รายนะครับเป็นเพศชายอายุ59ปีเสียชีวิตอยู่ภายในสวนผลไม้ของตัวเองพอมีการตรวจสอบนะครับก็พบเครื่องตัดหญ้า1เครื่องนะครับซึ่งเป็นของผู้ตายอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็พบซากของงูกะปะนอนตายอยู่1ตัวนะครับ ลักษณะ สภาพของผู้เสียชีวิตเนี่ยมีการนอนคว่ำหน้าลงกับพื้นนะครับก็สวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินนุ่งกางเกงวอร์มสีดำนะครับแล้วก็สวมรองเท้าบูทนะฮะ จากการตรวจสอบร่างกายของผู้เสียชีวิตนะครับก็พบว่ามีร่องรอยนะครับโดนงูกัดเข้าบริเวณขาด้านขวานะครับมีเลือดซึมแล้วก็บวมนะครับมีลักษณะใบหน้ายุบนะครับเนื่องจากว่าอาจจะมีการกระแทกกับก้อนหินในขณะที่อาจจะล้มหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะเสียชีวิตนะครับประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ โดยสถานที่ที่พบนะครับก็อยู่ในอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ในตอนแรกนะครับผมต้องบอกตรงๆว่าเราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงในการทำคลิปอธิบายครับเนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะฮะแล้วก็ข้อมูลที่เรามีเนี่ยก็น้อยเกินไปนะครับที่จะไปชี้ชัดอะไรได้ แต่ว่าผลพวงจากข่าวนะครับก็ทำให้หลายๆคนนะครับเกิดความวิตกครับว่างูกะปะเนี่ยมันมีพิษอันตรายถึงขั้นทำให้คนเสียชีวิตเลยเหรอ ประเด็นแรกนะครับที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็คืองูกะปะสามารถกัดทะลุรองเท้าบูทได้หรือไม่นะครับ ตรงนี้นะครับผมต้องอธิบายให้พวกเราเข้าใจถึงสรีระของงูกะปะก่อนนะครับว่าโครงสร้างของเขี้ยวของมันเป็นยังไง งูกะปะจัดว่าเป็นงูพิษเขี้ยวยาวครับซึ่งจะเป็นลักษณะที่เป็นบานพับนะฮะ เวลาต้องการจะใช้งานนะครับจะต้องการจะล่าเหยื่อหรือว่าจะกัดศัตรูเนี่ยเขาจะนะครับกางนะครับเขี้ยวพิษออกมานะครับเพื่อทำการโจมตีนะครับเหยื่อหรือศัตรูแต่เมื่อโจมตีไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะพับนะครับบริเวณเขี้ยวพิษเก็บกลับมาแบบนี้ ถามว่าทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับก็คือเขี้ยวพิษที่ยาวเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันพับเก็บไม่ได้เนี่ยเวลามันถูกปากครับ เขี้ยวพิษตรงนี้จะอาจจะทะลุปากล่างได้ดังนั้นธรรมชาตินะครับก็ต้องออกแบบนะครับความเหมาะสมนะครับในการที่จะปกป้องตัวเองมาในลักษณะนี้ครับ คราวนี้มันสามารถกัดทะลุรองเท้าบูทได้ไหมนะครับ ในอดีตนะครับเราก็เคยมีการทดสอบนะครับว่าเขี้ยวของงูกะปะเนี่ยสามารถกัดทะลุรองเท้าบูทได้หรือไม่ ถ้าอยากรู้ว่าผลเป็นอย่างไรรับชมพร้อมๆกันเลยครับ นี่แหละงูกะปะ ว้าว นี่ก็อยู่ในท่ามาตรฐานครับคือนอนขดนะครับแล้วก็มีการ ชูจมูกขึ้นมานะครับ คือการชูจมูกเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นความพร้อมนะครับในการที่จะโจมตีหากมีเหยื่อหรือศัตรูเข้ามาใกล้นะฮะ โอ้โหเรานี่ ถือว่าโชคดีคือคุณดูสิครับว่า มันมีความกลมกลืนกับสภาพแวดล้อมขนาดไหน สีที่เป็นสีพื้นนะครับก็จะคล้ายคลึงกับสีของดิน ส่วนลายที่เป็นสีสามเหลี่ยมเข้มๆเนี่ย ก็จะคล้ายคลึงกับสีของใบไม้ คือมีคนถูกกัดเยอะครับเพราะว่า มันเป็นงูที่ไม่มีการแจ้งเตือน หมายความว่ามันไม่มีการขู่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถ้าเกิดว่าเข้าไปใกล้ในระยะโจมตีปุ๊บมันโจมตีทันที คุณเห็นไหมฮะคอที่ขดเป็นรูปตัว S เนี่ย คือบ่งบอกถึงความพร้อมที่จะโจมตีได้ตลอดเวลาเลย มันเป็นงูพิษที่พิษมีผล ทำลายระบบเลือดเป็นหลักที่เรียกว่าฮีโมท็อกซิน ผู้ถูกกัดจะมีอาการปวดบวมอย่างรุนแรง นะครับ เท่าที่ผมสอบถามมานะครับแต่ก็ไม่เคยโดนกัดเองแล้วก็ไม่อยากถูกกัดด้วย ท่าทางเขาก็ เอาเรื่องน่าดู เคยสงสัยไหมครับว่า อย่างอาจารย์นะฮะดูฮะใส่รองเท้าบูทกันมาครับ ว้าว นี่ครับจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเขาก็จะพยายามหนีนะฮะ เราไม่แน่ใจว่ารองเท้าแบบอาจารย์ ที่เป็นรองเท้าบูทเนี่ย มันจะป้องกันการโจมตีของเขาได้ไหมนะครับ ขอบคุณครับอาจารย์ ครับ ยังไงก็ตามนะครับเราจะไม่เสี่ยงเด็ดขาดนะครับแม้รองเท้าบูทเนี่ยจะดูค่อนข้าง น่าจะป้องกันคมเขี้ยวของงูได้แต่ก็มีสิ่งที่ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอเนื่องจากว่าเคยมีรายงานครับว่ามีคนใส่รองเท้าบูทแล้วก็ถูกงูกะปะกัด แล้วก็กัดเข้าด้วยครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานของรองเท้าบูทมันต่างกันแค่ไหน อันนั้นมันจะบางกว่าหรือหนากว่าคู่นี้ก็ไม่ทราบได้ดังนั้นเราก็เลยจะไม่เอาขาของอาจารย์นะครับมาทำการเสี่ยงเด็ดขาด เมื่อสักครู่นะครับก็จะเป็นภาพ slow motion เกี่ยวกับการกัดของงูกะปะคุณจะเห็นได้ว่า เขากางนะครับ เขี้ยวออกคือเขี้ยวเนี่ยเขาจะเป็นบานพับ พอได้จังหวะกัดเขาก็จะกางออก แล้วก็ฝังเขี้ยวนะครับลงสู่เป้าหมาย งูชนิดนี้นะครับ ก็เป็นงูที่จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะทำอันตรายมนุษย์เลยคือตอนแรกเขาก็จะพยายามหนีครับแต่เราก็อยากจะเห็นการกัดของเขาชัดๆนะฮะ ก็เลยทำการบันทึกภาพให้ดูครับ เรามีโอกาสเจองูชนิดนี้ค่อนข้างสูงมากถ้าเกิดว่าคุณอยู่ติดชายป่า สิ่งที่จะป้องกันได้ดีที่สุดก็คือว่า จะออกไปไหนกลางคืนนะครับเราต้องใช้ไฟฉายส่องเพราะว่าพฤติกรรมของเขาชอบออกหากินในเวลากลางคืนแล้วก็ชอบนอน ในที่โล่งๆแบบนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงฝนตกใหม่ๆเนี่ยจะยิ่งชอบมากเลยแล้วก็จะออกมาเยอะเลย ก็เป็นความรู้พอสังเขปครับวันนี้เราก็ได้เห็นภาพกัดชัดๆเลย ผมก็รู้สึกว่ายินดีมากที่ได้บันทึกภาพสวยงามเช่นนี้ นะฮะโอเค ถ้าเกิดว่าเราดูนะครับ ตรงบริเวณรองเท้าเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีคราบนะฮะเป็นคราบพิษครับ คือพิษงูเนี่ยถ้าสมมุติว่า มันถูกอากาศนะครับ สักพักนะฮะมันจะแห้งเป็นคราบแบบนี้ฮะ นะครับ ก็คือว่าในการกัดของงูนะครับ แบบที่เราใช้ปัจจัยแบบธรรมชาติเลยเนี่ย มันก็จะกัดได้หลายทิศทางนะครับ อย่างที่คุณเห็นก็คือว่าจะมีการกัดแบบพุ่งฉกตรงๆนะครับ หรือว่าการเบี่ยงตัวเข้ากัดนะครับ ซึ่งรองเท้าเนี่ยฮะมันก็จะมีความมันแล้วก็มีความลื่นนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้งูนะฮะอาจจะกัดไม่ถนัด แต่ก็มีอยู่ ครั้งหรือสองครั้งนะครับ ที่งูกัดอย่างถนัดแล้วก็ผมเห็นภาพนะครับว่าเขี้ยวมันฝังลงไปนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ตรงนี้นะฮะ นี่ยังมีรอยน้ำพิษอยู่นะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่า มันจะกัดเข้าหรือไม่เข้านะครับ ด้วยปัจจัยที่เราไม่ได้มีการบีบรองเท้านะฮะและให้มันกัดแบบธรรมชาตินะครับ ลองดูครับ นี่ครับ ก็คือข้างในเรายัดผ้าไว้นะฮะ คุณเห็นอะไรไหมครับ นี่แหละฮะ นี่ก็จะเป็นรอยที่ งูกัดไปแล้วก็ปล่อยพิษนะครับ นี่ก็จะเป็นคราบน้ำพิษฮะ ก็เป็นอย่างที่เราเห็นนะครับว่างูกะปะเนี่ยสามารถกัดทะลุรองเท้าบูทได้ครับแต่ก็ต้องมีปัจจัยมีตัวแปรที่เหมาะสมนะครับเช่นมุมและองศาในการกัดนะครับมันต้องมีความถนัดจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ถนัดเนี่ยเขี้ยวก็แฉลบออกไปนะครับ รวมไปถึงเกรดของรองเท้าบูทครับก็คือว่ารองเท้าบูทเนี่ยก็จะมีอยู่หลายเกรดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเกรดดีๆหนาๆเนี่ยงูอาจจะกัดไม่เข้าก็ได้ ประเด็นต่อมานะครับก็มีบางท่านนะสงสัยนะครับว่าพิษของงูกะปะเนี่ยมันรุนแรงถึงขนาดทำให้ผู้ถูกกัดเนี่ยเสียชีวิตเลยเหรอ ตรงนี้นะครับจะต้องขออธิบายนะครับตั้งแต่ระบบพิษของงูกะปะเลยนะฮะ งูกะปะจัดเป็นงูพิษที่พิษออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเป็นหลักนะครับก็จะพบอยู่ในงูแมวเซานะครับงูเขียวหางไหม้ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าถูกกัดนะครับผู้ป่วยจะมีอาการบวมนะฮะบวมในที่นี้นะครับไม่ใช่บวมธรรมดาบวมจนแบบว่าเหมือนเป็นโรคเท้าช้างครับเรียกได้ว่าหนังตึงจนแทบปริเลยแล้วก็จะมีอาการปวดทรมานมากๆนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเราถูกกัดและมีอาการแบบนี้นะฮะแล้วก็รีบไปรับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยเราก็จะปลอดภัยครับ แต่ในกรณีของผู้ที่ปล่อยให้เป็นตามยถากรรมเนี่ยมันอาจจะมีอาการตกเลือดครับเพราะว่าพิษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบเลือดเนี่ยมันจะทำให้เลือดเนี่ยไหลไม่หยุดครับ พอไหลมากๆเข้ามากๆเข้านะครับเกิดการสะสมนะครับอาจจะเกิดความเป็นพิษในกระแสเลือดและผู้ป่วยก็อาจจะเสียชีวิตได้ เพียงแต่ว่าการเสียชีวิตแบบนี้นะครับจะไม่ได้เสียชีวิตแบบทันท่วงทีนะครับอาจจะเป็นสัก3วัน5วันหรือ1สัปดาห์นะครับหลังถูกกัดนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอาการตกเลือดนั่นเองครับผม อีกกรณีหนึ่งนะครับก็จะเป็นกรณีที่เกิดอาการแพ้ครับ ก็คือว่าพิษงูเนี่ยก็จะเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะครับที่ถ้าเกิดว่าเข้าไปในร่างกายเนี่ยถ้าบางคนที่มีอาการแพ้ก็อาจจะทำให้เกิดมีอาการหายใจไม่ออกนะครับมีอาการเป็นผื่นขึ้นตามร่างกายนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการช็อกได้ครับ ถามว่าอย่างกรณีนะครับผู้เสียชีวิตที่ถูกกัดในสวนผลไม้เนี่ยคาดว่าถ้าเกิดถูกกัดจริงๆนะครับก็คงจะใช้เวลาไม่นานนักนะครับและอาจจะมีอาการช็อกกรณีนี้ก็เกิดขึ้นได้ประเด็นต่อมานะครับก็จะเป็นประเด็นที่หลายๆท่านคาใจและก็สงสัยมากๆครับ ก็คือจากเนื้อหาข่าวเขาบอกว่า จากการ สำรวจนะครับบริเวณร่างกายผู้เสียชีวิตเนี่ยพบร่องรอยนะครับการถูกงูกัดเนี่ยประมาณ 7-8 รู ถ้าเกิดมาเทียบกับการกัดของงู1ครั้งเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก 3-4 ครั้งครับ คราวนี้หลายๆท่านก็สงสัยว่าใครจะปล่อยให้งูกัด 3-4 ครั้งได้เพราะว่าคนทั่วไปเนี่ยถูกกัดแค่ครั้ง2ครั้งเนี่ยเราก็รู้ตัวนะครับแล้วเราก็หนีแล้วแต่เหตุใดผู้เสียชีวิตถึงปล่อยให้มันกัดขนาดนั้น ผมก็มานั่งจินตนาการครับว่ามันจะมีสาเหตุใดไหมนะครับที่มันจะส่งผลให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ก็เลยคิดไปว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับถ้าเกิดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีการถอดรองเท้าเอาไว้แล้วในขณะที่ถอดอยู่เนี่ยงูดันเลื้อยเข้าไป พอเขากลับมาสวมใส่เนี่ยพอไปเหยียบงูเข้างูก็เลยกัดนะครับแล้วก็มีการกัดซ้ำนะครับถึง 3-4 ครั้งตรงนี้ก็สามารถเป็นไปได้อีกกรณีนะครับเขาอาจจะกำลังตัดหญ้าอยู่แล้วบังเอิญเนี่ยใบตัดเนี่ยไปโดนตัวงูนะครับแรงเหวี่ยงของใบตัดอาจจะเหวี่ยงนะครับบริเวณส่วนด้านบนของงูลงมาใส่รองเท้าบูทก็เป็นไปได้ครับและพองูรู้สึกเจ็บนะครับตอนนั้นเขาจะยังไม่ตายทันทีเขาอาจจะมีการกัดซ้ำๆ 4-5 ครั้งตรงนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่อย่างที่กล่าวไว้ทีแรกครับว่าปัจจัยหลายๆอย่างเนี่ยเรามีข้อมูลไม่เพียงพอครับเราไม่สามารถที่จะสรุปหรือว่าจะฟันธงอะไรได้ทั้งนั้น ดังนั้นในการอธิบายก็จะเป็นแค่การตอบคำถามนะครับสำหรับผู้ที่สงสัยนะครับให้ได้รับความเข้าใจและก็ความกระจ่างครับ